เมนูไข่ตุ๋นวุ้นเส้น ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำกระเทียมสับมาผัดให้พอเหลืองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตักพักใส่ถ้วยไว้ก่อน ปิดไฟนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ จะใช้ไข่สามฟองนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะตีส่วนผสมให้เข้ากันทั้งหมดเลยนะคะ จะใส่วุ้นเส้นสดลงไปนะคะ ตัดวุ้นเส้นให้เป็นเส้นเล็กๆก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เปิดเตานะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ แล้วก็หาฝามาปิดนะคะ จะเป็นฝาหม้อหรือว่าฝาซึ้งก็ได้ค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีค่ะ
ครบเวลา ห้า นาที
เปิดฝาออกนะคะ ไข่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ จะใส่กระเทียมเจียวลงไปนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครอยากจะใส่ผักนะคะ ก็ใส่ได้เลยนะคะ จะเป็นต้นหอมผักชีก็โรยหน้าได้เลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ก็จะใส่ซอสลงไปนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยโรยหน้านิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตักใส่จานค่ะ